โกกำแพงแตกไม่เห็นมีคนดักเลยกำแพงแตก
มีมีเพื่อนเราสองคน
มีดิ
โอ้ซากไม้เยอะว่ะ
ตายแล้วนะ
โอ้ยยิง
ยิงอยู่
เออขอไปเข้าไปนะโค้ชยิงได้นะ
หนีกลับว่ะ
จะทิ้งตะ
ลุกระวังมันอ้อม
ดันออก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 มาเลยดันออกมา
มันเหมือนจะข้ามโค้ดเราอะอยู่บนตอนเนี้ย
ดันออกมาดันออกมาดันออกมา
ไปไป
ดันมาแล้ว
ไอ้รูปมีตัวขึ้นบนเขาแล้วนะ
ข้างโพสเดียว แตกแตกแตก ดันออกมาดันออกมาซากไม้ดันมา
ได้ได้ไปต่อตั้งก่อนเร็ว
มันหนีนอนถอยดันถอยแล้วดันเลย
ดันหน่อยดันหน่อย
ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่
แตกแล้ว แตกหนึ่ง
ลองต่อตั้งใครมี
ดันมาดันมา
ตอนนอนมีตอนนอนมีตัวนึงตอนนอน
แตกแตกแตก
ไหนยิงยิงเอพีดี
เอดีโอเค
โอ้ยอยู่ในเมืองนานนี่
แบงแบงซ้ายเข้าซ้ายเข้าแบง
แตกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
เฮ้ยกั้งกั้งใส่เข้าตัวนึงช่วยหน่อย
ดันลงมาหน่อยดิ
เกิดเราเกิด
ไหนไหน
ช้าจังวะ
มาแล้วมาแล้วนี่แต่มีต้นนี้ต้นหน้าเนี่ยเบียดให้หน่อย
เฮ้ยพะเนาเกิดพะเนาเกิดจุดเกิดเรา
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
เดี๋ยวกระสุนกันวะ
ศูนย์จะหมด
จุดเกิดเราเกิดอีกวะ อ้อมมันอ้อม
จะวิ่งข้ามถนนแล้ว
แม็กเดียวเลยเหรอวะ
พะเนาวิ่งข้ามถนนแล้ว
เอาเอสนะตัวเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ต้นหน้าพี่เนี่ย
ไกลๆยิงเคาะให้หน่อยครับ
แต่ตอนพี่ตัว
โอมอ้อมยิงหน่อยดิ ระวังโอ้มันมันใช้
เล็งหน่อยเล็งหน่อย
ไปไปดันดันดันคอแล้วคอแล้วดันดันดัน
โอ้โหแตก
แตกแตกแตก
สวยตั้ง
แรมแรม
โดนว่ะ
ซักไม้ตรงไหนซักไม้นอนหรือไงบอกเลย
ไม้นอน
สักไม้สักไม้ที่เราดิสอะ
บนเขาดันกับพระได้ดันมาหน่อย ดันมาดักจุดเกิดให้ได้อยู่สร้างไม้นอนตัวนึง
เราวิ่งไปเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกให้
สร้างไม้
ไม่นอน
สร้างไม้ เอาข้างหลังให้
เออสร้างไม้นอน ตัวนั้นหลายตัวนั้นลงนะ ตามไปตามด้วยตามไปนอนด้วยระวังนะ สามสี่ตัว เดี๋ยว
ได้อยู่มันต้องดันไปหรอกเราดักไว้นี่ก่อนแล้วนึง
มึงดักจุดเกิดเป็นไงมันเติมได้
ใช่
ระวังมันขึ้นเขานะ
เฮ้ย หินเราอ่ะหินเราเข้า
ตั้งลัตตี้หน่อยดิกั้ง
โอเคพี่
เห็นแล้วเข้าข้างหน้าข้างหลังพี่
เข้ามาจากฝั่งเกิดแล้วพี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่ยิงซากไม้อยู่พี่แตกแล้ว
อะไรตั้งบังเกอร์ไว้หน่อยก็ดีนะ
โอเค
มันจะหมดก่อนนะเด็ก
มีตัวอ้อมหลังมีตัวอ้อมหลังเห็นปะเห็นปะ
ปาระเบิดมาแล้วปาระเบิดแล้วไอ้เบียร์โดนระเบิด
เคลียร์ทางนู้นเสร็จแล้วรีบกลับมาดัก
แปดเปิดมาหมดแล้วเอ้ยฝั่งนั้นอ่ะ
ตั้งไปเคลียร์ของ ข้างหลังมาเก็ตอ่ะคืออะไรไม่รู้
ช่วยต่อไม้หน่อยต่อไม้โยนเยอะเลย
สีส้มๆหรือเปล่า
จับหกอีลิทเลย
มันอยู่ไม้นอนกันอ่ะ
อย่างหกอ่ะ
ไม้นอนตรงที่เราดิสเพียบเลย
รู้เดา
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยยิงไม่ได้แล้ว อุ้ย ตัวอะไรยิงมาวะแม่งครึ่งตัว
เดี๋ยวอย่าให้มันเห็นพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาเอชาร์จให้ พี่เอาเอชาร์จให้
มันลงในไม้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามมาหน่อยดิ เราจะเคลียร์ได้แล้วเนี่ย
สามแยก สามแยก
บอลตั้ง
สามแยก
ตามมาดักจุดเกิดหน่อย
ผมขอปืนกลยิงก่อนนะ
เดี๋ยวเลย
มียาไม่มียาเลย
สร้างไม้แตกหมดแล้ว
ไปทำไมเขียนแล้ว
เหลือหินเราอ่ะ
หินเรายังเหลืออีกเหรอ
เหลือเหลือเหลือ
สอง
ที่มาหมดได้
พี่เอ็กซ์นะ
เหลือสองเอง
พี่เอ็กซ์
ไม่
หินเรามาอยู่ฝั่งนี้นี่ไม่ยิงอ่ะเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยต้นไม้เกิดต้นไม้เกิดเราต้นไม้เกิดเรา
เห็นแล้ว
อยู่ในรูมันอยู่ในรู
พนังมาพนังมา
ต้นไม้อะต้นไม้เกิดอะ
ช่วยพี่ยิงหน่อย
ยิงต้นไม้เกิด
มันอยู่ในรู
หลังเข้าลุกลุกหลังเข้าตัวนึง
ต้นไม้เกิดแตกยัง
หลังเข้าแตก
ต้นไม้เกิดแตกยัง เฮ้ยยังไม่แตกต้นไม้เกิดอ่ะ
ต้นไม้เกิดอยู่
ใครเอาเอเอ็น
ไม่แตกยังไม่แตกไม่แตก
ผมไปเนี่ย
มีใครหยิบครับ
ของมันได้
โอ้โหแต่วิปืนของผมชุดผมเลยเนี่ย
โดแตกแตกแตก
ขอยาหน่อย
โอ้ในรูสอง
ยิงกันไหนมานี่
ตายตาย
ในเราในเราในเพื่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ต้นไม้เกิด
ในรูในรูใต้หินเหรอ
ในรูตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงผมยิงแตกไปแล้ว
พี่แม็กผมหมดว่ะเหลือที่
วิ่งข้ามไปตัวนึงวิ่งข้ามไปตัวนึง
ให้เก็บซิง
ตรงไหนพี่
แม็กแม็กมัน
พี่เอาชุดคืนผมหน่อยพี่ผมไม่มีชุด
ชุดที่ลายพรางอ่า
เออใช่ เอ เอ็น ด้วย
หาดูหาดู
โอ้หาย
ผมนึกว่ามีตัวเดียว
ขอเจอโล่ก่อนแล้วกันนะถ้าโอ
มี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 เอาไป
เจอโล่
แตกแตก
หลังเกิดหลังเกิดไหนน่ะกลางถนนน่ะ
เกิดเราเกิดเราเฮ้ยเฮ้ยดันมาดักหินนี่ครับทำไมไม่ดันมาดักหินนะ
ดักหินดักหินดักหินง่ายสุด
เออดักหินง่ายสุดนะไม่
ไปแล้ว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 ไปหาแล้ว
เออมากันหน่อยดิหินนะจบนะเดี๋ยวจบนะมาแล้วหินมาสี่ตัวนะ
แบงค์มียาวอ่ะ
หายแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันไม่หินกันนะ
กำลังไป
แตกไป
จ่าเราตัดต้นไม้ไปเลย
ตัดต้นไม้ไว้ยังไม่ใครขึ้นหินเดี๋ยวดัก
แตกสอง
หินสี่ตัวนะมาสามเหลือเหลือสองนะเหลือประมาณสอง
เกิดเราอีก
ได้นะ
จ่าดูฝั่งมันไม่ได้ดัก
โอเคโอเคโอเคได้ครับ
เดี๋ยวดูต้องเกิดหัวก็ไม่มีใส่ที่แล้ว
นี่ไงตะวิทอยู่กับผมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พี่เก็บลง
เก็บมาแล้วมาท่านวุ๊บ
เดี๋ยวเราชุด
นี่นี่
กลางยาว
เหลือเหลือตัวนึงนะเหลือตัวนึง
ขอยาก้าง
แบ่งมานะพี่มันมันมีกองเดียวเลยน่ะตะวิท
เฮ้ยใครอยู่ เอส พี ดี ยิงให้หน่อยต้นไม้นะ
ไม่เห็น
ดันดันมาหน่อยได้ไหม
ลูกตำแหน่งอยู่ไหนเนี่ยตำแหน่ง
โดดมาอีกต้นได้ไหม
อยู่สร้างไม้
สิบเค
ได้ได้ครับได้ได้
โอโอเลงเลงทางทางซ้าย
ตายนี่นะตรงหินตรงหินนะนะ
ตั้งแต่หินนะซ้ายขึ้นไปยันเนินนะของโอเลยนะเช็คให้ด้วยนะ
สิบเค สิบเค จุดเกิด
ได้พี่ได้พี่
ครับครับมันวิ่งไปทางนู้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
นะ
ล็อกล็อกขวา
หลังโลโอหลังโลโอไม่เห็นเลย
มันมีข้าวซากไม้ตัวหนึ่งมาช่วยยิงหน่อยกลน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรโคตรยาวอ่ะ
โทษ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 
โอ้ย
ต้นไม้
ยังอยู่
ต้นไม้
แล้วต้นไม้โอล็อกอยู่
ไอ้ก้างก้าง
ในเมืองใครยิงอ่ะ
โอจะไปยิงเอออย่าไปยิงกลางถนนนี่
ในเมืองใครมา
กลางต้นไม้เล็ก
ต้นไม้พะนาวแตก
ผิดสงครามขอคนมาช่วยคนนึง
เฮ้ยอยู่เยอะแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องแล้ว
หลังเข้านะเมื่อกี้ที่พลิกในเมืองอ่ะ
อ๋อ
หลังใครอยู่ระวังด้วยนะใครอยู่เช็คให้หน่อยนะ
น่าจะไม่เท่าไหร่วะในเมืองคนน้อย
ใครมียาวะตะก้ามียาปะ
ยี่สิบสี่คนเราสิบเอ็ดคน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สู้ได้สู้ได้
เกิด
มียาไหม
มาอีกแล้ว
มันยอมแล้วเหรอ
เอ้ยไอโอมันเริ่มมันเริ่มดันขึ้นเนินแล้วมีตัวดันขึ้นเนินแล้วนะ
อ่าอ่า
แต่เป็นชุดชุดไม่เต็ม
ขอขอโล่หน่อยใครมีโล่บ้างโอขอโล่หน่อยดิเอาโล่
ไก่
โอเคโอเค
ผู้ชายแตกแล้ว
ขโมยไป ในพนักเกิดตัวนึง เฮ้ยโดนจากไหนวะข้างล่างเหรอ
เฮ้ยในเมืองเหมือนจะดันมาเหรอ
มีไม่ต้องกลัว
เสยหน้าหายเลยว่ะ เฮ้ย
ตายเก็ตเหรอ
แป๊บแป๊บตรงหินเรามีนะ
อยู่ตรงไหน
ใต้หินแอบอยู่ตรงหลังโลจีบีโอ้โถมันเนียนอยู่ตั้งนานตรงหินน่ะ ข้างล่าง
โลโลจีบีไหนวะ
ได้
ไหนบ้าโดดไปนู้นแล้ว
ยิงนี่ไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว
ยิงดิ ยิงดิยิง
ยิงไม่ได้
ระวัง
เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย
อ๋อต้นไม้
แตกหนึ่งแตก ตรงตรงตรงโล่
หินพีดีมาหินพีดีมา
หินเรามาหินเรามาตะก้างขวามือผม
ตามดูทางซ้ายเดี๋ยวพี่ดู
ดูซ้ายให้ให้ดูขวาสองคนดูขวาไปดูซ้ายให้
เก็ตไม่น่ายุกูลงไปหามันเลยฮะ
ตอนนี้ใครมีโล่บ้าง
ติ้ว
มีโล่อะ
เด็กที่ขายหา
เฮ้ยหินพีดีคาน เห็นเปล่าเห็นเปล่า
หลังเลสเหรอ
สไนสไน
โอ้หันไปหลังเล็กวิ่งเข้าซอกเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันมันมันยิงผีอยู่
ได้ได้ได้
ทวิตหลังมานะ
โหลโหล
สิบเคสิบเคยิงมาเนาให้หน่อยเดี๋ยวสิบเค
พะนาวเกิดพะนาวเกิด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ในเมืองในเมืองยิงผีอยู่อ่ะ
อย่าพลาด
เมืองไม่เท่าไหร่
พะนาววิ่งเข้าไม้นะไม่มีใครยิง
เฮ้ยตายเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอฟ พี ดี ข้ามไอ้ไอ้
แตกแตก
โอ้โอ้โอ้ข้างหน้าเราเนี่ยไอ้เน่าโดนโดนอยู่เห็นเน่า เห็นไหมมองเห็นไหม
ทวิตเหลือวะข้างหน้าพี่
หน้าโอเลย
แตก
หลังเป็นไง
เหลือเหลือต้นหน้าต้นต้น
หลังมีตัวอยู่
ไม่ตายบอกด้วยนะ
เนี่ยต้นเดียวนะ
โอเคนะ โอ้นะเลยโอเคไม่ได้ว่ะ
ต้นหน้ากูตัวเดียวเนี่ย
ต้นหน้าตรงพี่ตรงไหน
ไข่ ยิงแตกหัว
เออน่ะเดี๋ยวตัวเดียวน่ะตรงนั้นน่ะติ๊กตรงไหนไม่รู้
แบงค์มาเก็บมา
เดี๋ยวเราให้ไปทะลุเก็บเลย
ทวิตดันเปล่าเดี๋ยวล็อกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหอกยาก่อน
อู้มีอะไรมึงไหม
เฮ้ยไอ้โหเข้าสร้างไม้ทำไมทิ้งสร้างไม้กันน่ะ สร้างไม้วิ่งเข้า เข้าที่ดินเราได้แล้วไอ้ห่าทิ้งได้หมดเลย ทิ้งเข้าที่
ไม่ได้ถอยถอยไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยชุดเกินเราชุดเต็ม
เฮ้ยเพื่อนทำนั้นปล่อยทางนี้เดี๋ยวโดน
ชุดเกิดชุดเต็ม
แล้วเว้ยเนอะ พี่ไม่ได้ดูโอด้วยโออยู่ไป
ของนู้นยิงกู
บอกแล้วมีตัวอ้อมขึ้นไปแล้วตัว
เข้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดักดักฝั่งดักหินฝั่งนี้อยู่
เฮ้ยมันดูดสไนไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ยังยังไม่ดูยังไม่ดูอยู่กลางทาง
เอ้ยหินหินโจงหินดูหินดู
เนี่ย
แต่ใครดูบ่
มันนอนแล้ว นอนแล้วอยู่ใต้ไม้อ่ะ
นายใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหน้าผมเนี่ย
เออตอนนี้ผม
ลงรับลงนะ
ต้นไม้อยู่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
โอไปทำไมอ่ะก็บอกว่ามีคนขึ้นเขา
โอ้ลังขึ้นขึ้นมาหนีพี่
โอ้โห
ไหนเหี้ย
ตะไหนชาร์จหินนี่นะ
ต้องติดแล้ว
ไอ้พวกแล้วคนอื่นเติมมา
หลังเลยหลัง หลังเข้า
ทางมาแตกอีก
มันเก็บไม่ได้น่ะ
เก็บนั่นแหละเติมมาก่อนเติมมาก่อนเอาคนเติมมาก่อนเร็ว
หินน่ะ
ลุบลิฟเลยมันต่างเราแตกแล้ว